ในบริเวณแห่งนี้เป็นความรับผิดชอบ โดยแท้จริงและก็ความรับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมือง ขอให้พวกเราทุกนายได้ตระหนัก ถึงความรับผิดชอบนี้ นะด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรีของพวกเรา ปราสาทตาเมืองธมนี้อยู่กับพี่น้องประชาชนคนไทย มาตั้งแต่ตั้งประเทศไทย แม่ทัพเชื่อมั่นในตัวพวกเราทุกคน ก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ตัวเองได้เป็นอย่างดียิ่ง ขอให้พวกเราได้ตระหนักเสมอว่า ผู้บังคับบัญชา แม่ทัพผบพล ผู้การทหารบก ผู้บัญชาการสูงสุดของพวกเรา ผู้บังคับการกรม อยู่กับพวกเราตลอด นะ เฝ้าติดตามให้กำลังใจพวกเราเสมอ งั้น เราอยู่ที่นี่อย่าได้ประมาท มันจะเกิดอะไรได้ทั้งนั้นในทุกเวลา ขอให้พวกเราได้ติดตามสถานการณ์ มีแผนเผชิญเหตุ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืน ดูแลสุขภาพตนเองให้ดี